รายงานผลการดำเนินงานการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่ง ผู้บริหารการศึกษา นายปุณรัตน์ ศรีทาพุฒ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดหนองคาย วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเชี่ยวชาญ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายปุณรัตน์ ศรีทาพุฒ เกิดเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปี ตำแหน่งหน้าที่ปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.จังหวัดหนองคาย วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดเชี่ยวชาญ สถานที่ทำงาน สำนักงานกศน.จังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ สิบ ถนน โพชัย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ตามที่สำนักงาน กคศ ได้กำหนดให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ประกอบด้วยส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ห้า ประเด็นได้แก่ หนึ่ง ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำการพัฒนาการศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาองค์กร สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำการพัฒนาการศึกษา พัฒนากรอบแนวทางทางการขับเคลื่อน และการยกระดับคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.จังหวัดหนองคาย โดยกำหนดให้เป็นปีแห่งการยกระดับคุณภาพการศึกษา และใช้กิจกรรมในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา เช่น โครงการหนึ่งครูหนึ่งนวัตกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบปลายภาค โครงการหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ สอง ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาองค์กร บริหารจัดการและพัฒนาองค์กรในภาพรวม โดยการนำนโยบายสู่การปฏิบัติเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากร และภาคีเครือข่ายจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และกำหนดเป็นแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดต่อผู้เรียนและผู้รับบริการ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัยได้แก่ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้บรรลุตามค่าเป้าหมายการจัดการศึกษาอาชีพโดยใช้หลักสูตรอาชีพชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งอาชีพพัฒนาห้องสมุดประชาชนกศน.ตำบลให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีส่วนร่วมในการประสานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่ายรวมทั้งระดมทรัพยากรด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพศึกษา วิเคราะห์ จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ไอ ดี Plan เกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นในการบริหารจัดการสถานศึกษา และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพของหน่วยงาน ส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษาในสังกัด ประเด็นที่หนึ่งการบริหารจัดการการศึกษาเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต จัดให้มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยทำข้อตกลงระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา พัฒนาครูในการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของการสอบปลายภาคเรียน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ประเด็นที่สองการพัฒนาการจัดการศึกษาต่อเนื่องหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ จัดให้มีการอบวิทยากรการศึกษาต่อเนื่อง เน้นอาชีพที่สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ และใช้ระยะเวลาในการเรียนสั้นเพื่อจัดฝึกอบรมวิชาชีพได้ตรงตามความต้องการของประชาชน